สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล
โม่งนี้ใส่อยู่
เอาไป ไอ้ม่วงนั้นมึงรู้ไหมม่วงใคร
ใส่
ม่วงคน
เหรอ
เออมา เก็บไว้เป็นที่ระลึกม่วงที่เขา ครับมาแล้วจ้ามาแล้ว เก็บวัตถุ ขยะอันนี้คือขยะ ไม่เที่ยงไม่ทำเก็บบ้านตั้งแต่8 โมงเช้ายันป่านนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับเนาะสวัสดีจ้ามาแล้วนะครับ ทำงานโดยทีมนะคะ
ทีมงานเที่ยงธรรมนะ
ไม่ใช่ปัญหา ทีมงานไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือไอ้นี่อยู่ไหนฝาเนี่ยใครเห็นบ้าง
นี่ไงใช่ไหม
บออันนั้นมันสีฟ้าอันนี้มันสีขาวใสๆ ใครเอาไปไว้ไหนวะ เจ้าช่วยยกกระเบื้องนู้นน่ะเอามาไว้ตรง ลังสีเงิน
เนี่ย
เออ
เอามากอง
กองไว้
ไว้ใกล้ๆกันใช่ไหม
เออกองใกล้ๆกัน ใช้งาน
ท่อประปาก็ไปไว้ที่เดียวกันเนาะ
เออ ได้หาถูกหน่อยนะคะ โอ้ย ว่างเก็บที่
โอ้โห เตรียมมา
เตรียมไหม
อย่างนี้มันเตรียมมา
นะ ย่ามนี้เอาบ่
นะ
ย่าม
อันไหน
ย่าม
มันเป็นยังไง
เอาย่ามใส่ของไง เอากระบอกไปให้อแอลคั่วแล้วมาให้กินหน่อย แอลไม่มีอะไรทำ
กระบอกเหรอ
เออกระบอก
เดี๋ยว
นั่นน่ะเป้นั่นน่ะ
ไหน
เป้ใส่ของนั่นน่ะ
ไม่เอา
เอาหมวกเขียวให้พี่นัท หมวกดีอา หายาก มาแล้วจ้าสวัสดีใครจะสวัสดีหนูเป็นคนแรกเนี่ย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไม้เที่ยงไม้ทำ ไม้ใช่ปัญหา ไม่เป็นไรเป็นไข้เหรอ
เย็นอากาศมันเย็น
อ่ะโคมไฟไปไหนนี่ ไฟไหนนะ จุ่มกันกัน หม้อจุ่ม มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า หายไปอัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ปานีนะคะสวัสดีคุณให้หัวใจพี่นัทนะคะพี่สิรินาถป้าอ้อยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้วัน เคลียร์บ้าน เรียบร้อย ถ้ารองเท้านี่เอาอีกไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ทีมงานไม่ใช่ปัญหา สวัสดีค่ะพี่มาสมบัติ ตรงนี้อีกเด้อพี่ไม่ใช่ปัญหา นี่ไงพี่เหี่ยวหนูจะให้พี่เหี่ยว พี่เหี่ยวยกกระเบื้องมาไว้ตรงนี้หน่อยให้หนูหน่อย
ตัวนี้ใช่ไหม
เออ ข้างแทงน้ำเนี่ย
ไหนเตี้ย เรามาอันนี้ด้วยเราไปเที่ยวด้วย ไม่ทราบ
เหนือก็พักเด้อมาที่เหลือ
เรื่องอะไรโอ้ย ไม่ใช่ปัญหาครับ
เป็นไงเบาไหม
ไม่เป็นไร เอาตรงไหนครับ
นี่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 หนูทำที่ไว้ให้แล้ว
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
เออนู่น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 เห็นป่ะข้างตรงกระเบื้องอ่ะเออ
โอ้ อยู่เพื่อนอยู่กับเพื่อนมัน
เอออยู่กับเพื่อนมันจะใช้เดี๋ยวค่อย
ใช่เดี๋ยวค่อยเอามาใหม่
เออเอามันแอบก่อน
ถ้ามันอยู่ด้วยกันมันจะได้หาง่าย
ใช่มันอยู่ด้วยกันมันหาง่ายๆพี่เหี่ยวในนี้มีขยะกับกระเบื้องแตกเด้อ
ครับ
เออ โอ้เก็บให้ละตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ก็เอาให้หมด
ครับ ความจริงไม่ต้องออกครับที่มีแต่เงาไม้ได้ครับ
ก้อนหินไม่ต้องออก
มันจะเสียระบบนิเวศครับ ก้อนหินครับ ไม่เอาออกครับเราไว้เก่งสวนครับ
<laughs> FC นะคะทีมงานไม่ใช่ปัญหานะคะ มาช่วยพี่นัททำนะคะ FC เนาะถ้าไม่ใช่ไม่มีทีมงานไม่ใช่ปัญหานะไม่เสร็จแน่ๆนะคะ แนะนำย้ายบ่อน้ำนะพุไว้หน้าใกล้ๆเป็ดเหลืองเสริมฮวงจุ้ยนะคะ โอเคค่ะนะคะ FC เดี๋ยวค่อยๆทำนะคะ ตอนนี้เคลียร์ขยะในบ้านทั้งหมดเคลียร์ใบไม้ทั้งหมดนะคะ
ครับก็เหนียวก็บอก
FC ให้บ้านใหม่แล้วก็เกลี้ยงนะคะ ตามหลักคนจีนนะคะ FC เนาะตามหลักของคนจีนนะคะ FC ถ้าบ้านใหม่หรือขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรแล้วแต่นะคะตรุษจีนศาสตร์จีนนะคะเขาจะทำความสะอาดบ้านปีหนึ่งพี่นัทก็
เดี๋ยวเสียมัน ยาฝรั่งเลยนะครับ
นะ พี่นัท
พันสีทองยาฝรั่ง
หญ้าฝรั่งหญ้าฝรั่งนะคะหญ้าฝรั่ง หญ้าฝรั่ง
นี่ไงย่าฝรั่งพี่นัทนี่
เนี่ย
หญ้าฝรั่งนะเราก็เลยต้องเคลียร์
พันสีทอง มานี่มานี่
พี่เอาให้หมดเลยนะขยะตรงเนี้ย
ครับ
โอเคนะคะ เราก็เลยต้องเคลียร์ อะไรที่มันทิ้งได้เราต้องทิ้งอะไรที่มันฝาดได้นะคะ เราต้องฝาดนะคะเนาะ ฝาดได้ค่ะโอ้ยเอาพี่นัทให้เนี่ยเอาไปคั่วให้หน่อย
คนที่บ้านเหรอ
คั่วแล้วก็ไม่ออกมากิน
คั่วแล้วก็เอามาให้พี่นัทกิน
โอเคค่ะ กระบอกใช่ไหม
ระบบ
เอามันใส่
ใช่เพราะว่า ว่างทำ
การคั่วกระบอกนะคะทีเราต้องคั่วแบบอ่อนนะคะ
เอามา
ว่านะคะคั่วแก๊สไม่ได้ค่ะต้องคั่วเตาถ่านนะคะ
ใช่ มันได้หอม
งั้นยังไงมันทุกตัวกันกินดีไซน์อย่างนั้นครับ
ฮะ
ดีไซน์ดีไซน์
ใส่เกลือพอนะอยากให้นัวหันใส่เกลือจักหน่อย
เอาดีไซน์พวกที่เท่าเขาว่า พวกกับดีไซน์ บุกมาขึ้น
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้านะคะทีมงาน นะคะ ทีมงานของเรานะคะ FC เนาะนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเขาบอกนะอะไรก็ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ให้พี่เดียวดีกว่า
ถ้ามีปัญหาไม่ไปใช่ไหม
ถ้ามีปัญหาไม่ไป
ถ้าถามว่าเรื่องงานครับเรื่องงานเป็นไงไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเรื่องงานมีปัญหามันจะนั่นเลยหยุดชนะ
มันจะอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ เรื่องงานไม่ใช่ปัญหาครับ
เรื่องงานไม่ใช่ปัญหาเรื่องอื่นห้ามมาถามกัน
เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ
เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยคุยกัน
โอ้ค่ะของที่งานอย่างเงี้ยที่งานไม่ใช่ปัญหาค่ะเนาะที่งานนี้นะ
สวยหรูดูดีมีสไตล์
หนูดูดีมีสไตล์
เต็มเราก็เย็นลงก็ได้
พี่เหี่ยวบอกว่าอะไรนะไม่เกินอาทิตย์
หวังว่าไม่เกินอาทิตย์คงจะลดอีกนะครับ
มาได้มาอีกไม่ใช่เราพี่
โอเค
ไม่งั้นทีมงานไม่มี งานแล้วครับ
ทีมงานจะไม่มีงานทำ
ใช่ครับ
โอเคจัดไปนะคะ
หวังว่านะครับ
หวังว่า
เพื่อน
สักวัน เอาตรงนี้ด้วยเด้อ เดี๋ยว
มันไม่ใช่ปัญหา
มันไม่ใช่ปัญหาแต่ฝามันหายไปแล้ว ดีแล้ว
เดี๋ยว ปัดนี่ก่อน
ตอนนี้ก่อน
เราก็เข้าใจว่า
มันไม่ใช่ปัญหา
มันไม่ใช่ปัญหา
มันคือศิลปะ
อันนี้น่าจะได้เอาลงแค่ต้นนะดูแล้วนะคะ
พี่นาเรามันเอ็นลงมาอย่างนี้ไหม
เอาที่เจ้าสบายใจ
เอาที่สบายใจอีกแล้ว
เอาอีกแล้วตามใจช่างอีกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝาดตัวนี้ก็
บอกแล้วจ้าจ้า บอกอย่างที่มาสมบัติ
คืออะไรนะคะที่เราจะทำต้นซากุระนะคะทีนะคะ ต้นแห้งเหี่ยวเด้อที่ซากุระนะคะเด้อนะคะ
มันไม่ใช่ปัญหา
มันไม่ใช่ปัญหา มันคือศิลปะ เออ
อาจารย์จ้างให้
เดี๋ยวไปอีกแล้ว
นี่ครับ เน้นใบไม้
เอาอีกสิ
เออพี่นาเราบอกเอาไว้
ไว้ตรงนั้นแหละ นี่คือศิลปะแอล
ศิลปะก็ศิลปะ
เหมือนใบไม้ใบเดียว
เนาะนะคะ FC นะก็สำหรับนี้นะคะ
ที่หลงเหลือไว้ในป่า
ค่ะนะคะ เราต้อง รอชมนะคะตอนที่ ใส่ดอกเนี่ย
อ๋อบอกลุงป้าบอกเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะจะมาไม่มานะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ FC เนาะ นะคะอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็โดยทีมงานนะคะ FC
ดัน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  FC ค่ะดันดันดันค่ะมันทำกันเนาะนะคะ
นี่นะคะมันไม่ใช่ปัญหานะคะ
เก็บไปไหนอ่ะเนี่ย
ฮะ
เก็บไว้ช้อนไว้
ทิ้งดิ
นี่เลยเหรอ ขยะบ่
ขยะ
จะไว้นานๆจงอย่าเอาไป
วางก่อนวางก่อน ตามมาหาแม่ มาดูพ่อต้นอะไรนี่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 
หายังมาขับอยู่
ฝั่งนู้น
ฟังใส่มันต้องเอ็นยังสิเอามันจะสิออกมานี่
เอาไปตั้งมันตั้งโรงเรียนสิเหรอ
โอ้ย
ไม่ได้มันจะค้ำ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะทั้ง200คนนะคะสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่ดีมนะคะเก็บฝาดทำสะอาดวงการนะคะทีมนะทีมงานไม่ใช่ปัญหานะคะเพราะว่า
มันจะ
นะคะ เก็บใบไม้เก็บเศษขวด เก็บเศษขยะ
มองศิลปะดีๆเนาะนะคะ
เนาะ ให้มันสะอาดนะคะ FC
วันอยู่พร้อมหน้านะคะสวัสดีค่ะนะคะ
เกลี้ยง เนาะ เพราะว่า
เหมือนใบไม้
เราไม่ได้อยู่
ใบเดียว
กับต๊อปเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะไอแอลเนาะ
จ้าพี่
นะ FC เราต้องเหนื่อยบาเบียกับครูติ๋วกำลังเดินทางมาพี่จัดนะคะเราไม่ใช่ว่าเราอยู่ แบบกระต๊อบนะคะไม่ต้องถูบ้านไม่ต้องฝาดบ้านการมีบ้านนะคะ FC นะคะยิ่งใหญ่ยิ่งเหนื่อยเนาะนะคะ เราต้อง เอาให้มันคือศิลปะ นั่นอาจารย์เขากำลังเลงอยู่อาจารย์จะทำอะไร
หาแนวค้ำ
คืออาจารย์เดียว
อาจารย์เอาตรงไม่สวยบ่
ตรงไหน
เออมันไม่สวยพี่นัท
อ๋อมันต้องโน้ม หาแนวค้ำ เอาอย่างค้ำดีว่า
เดี๋ยวคิดอยู่ คิดออกแล้วจะบอกให้
ขยะไปทิ้งไหนนะคะเอาไปเผาค่ะ FC นะคะเอาไปเผาค่ะ
เราไปคิดหินก็ได้ป่ะให้มันตรงขึ้นอย่างเงี้ย
ไปเผาหลังสวนพี่นัทนะคะมีบ่อขยะมีคนมาเก็บขยะนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องขยะ
เดี๋ยวไม่ต้องหาแนวค้ำ
เออเนาะ
นะคะ
โอ้
โง่อีกแล้ว
อะไร
ก็คุณ
อาจารย์คิดไม่ออก
มาจะคิดหินนะทำให้ต้นมันตรงไงก็ไม่ต้องหาแนวค้ำเลยจบ ไม่ต้องให้โดนหินอ่ะแค่คิดหินก็พอ
เนี่ยใช่ไหม
โอ้ยต้องให้เมียสั่งเนาะ
โอ้
บริษัทเขาเรียกว่าเอาความคิดช่วยกัน
ย
เฮ้ยเนาะ
คิดช่วยกันนั่นอย่างงานตัววิธีนะ
ก็มีกันน้อย
พี่เดียว
ครับ
เผาเลยไหมขยะน่ะ
ไม่ทำให้ต้นมันตรงอ่ะเด็
ได้
เนี่ย
โอ้ยพรุ่งนี้ค่อยเผามันลมแรง
นั่นน่ะ
สวยไหมสวยไหมไปดูกล้องหน่อย
เราต้องเผา ตอนกลางเว้น
เออ ต้องเผาตอนกลางเว
กลางคืนมันลมแรงครับ
ลมแรง
เดี๋ยวไปเทไว้
เผาค่ะคุณลุมเผานะคะสิ
นี่ล่ะ ทำให้มันตรงเลยนั่นละ
เอ้ยนั่นละนั่นละนั่นละ
นั่นละ แจ๋ว
นี่นะคะถ้าไม่ได้พี่เหี่ยวนะคะไม่ได้พี่เจมนะคะ FC เนาะ ไม่เสร็จค่ะวันนี้
งานดีจ้า
ทั้งวันค่ะ ทั้งวันเลยจริงๆ
ค่ะพี่พาพรค่ะเนาะทำการขุดแล้วค่ะตอนนี้ ขุดยังไงก็ได้อย่าให้โดนหินนะคะ
ก็มันเนี่ยแหละค่ะ FC เพราะผลจากการที่ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ผลจากการไม่ค่อยได้อยู่บ้านแหละค่ะ FC เนาะ มันก็จะเป็นเยี่ยงนี้แหละค่ะนะคะ คนมาหาพี่ดอนมาหา 3-4 รอบนะคะไม่เจอพี่นัท ผลของการไม่อยู่บ้านอยู่บ้านไม่ติด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชีพจรลงเท้าอีกแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รัก3 สลึงนะคะสู้ค่ะนะคะทำ วันพรุ่งนี้งานบวชมะรืนงานบ้านนานะคะ FC เนาะ แวะมากดให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะนะคะ
ลงไปไหนลูกลงไปไหนลงไปไหน
นั่งก่อน
มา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 หาแม่เร็ว มานี่เร็ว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 
ดีเดย์พี่นัทอยากได้ขุยมะพร้าวที่ไหนมีวะ
โอ้
ที่ร้าน
ร้าน
ตรงไง
เตางอย ตรงโค้งก่อนถึงสามแยกสามแยกเต่าใหญ่ ร้านตรงโค้ง
รู้จักไหม
รู้จักไหม
กำลังนึกอยู่
อ้าว โค้งที่เราจะเลี้ยวมาตลาดอ่ะ แต่ร้านใหญ่ๆอ่ะ
แล้วทำไมมันไปอยู่ทางนั้นล่ะ
มันจะมีร้านนั้นก็ได้ร้านที่มีเต่า เลยปั๊มน้ำมันมา
ซื้อร้านต้นไม้ในเมืองเหรอจบ
โอ้ร้านต้นไม้ก็ยิ่งมีใหญ่เลยเนาะ ถ้าเขามีต้นไม้ขายเขาจะมีดินมีทั้งดินมีทั้งกาบมะพร้าว มีหมดเลย
มุกตามุกตา
เอามูตามูตา
มาเด้อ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  มาด้านนี้มาด้านนี้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มลูก มานี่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 
ตาร้อนกว่าทำไม
ต้นหน่อยต้นสนเริ่มติดแล้วแต่นอแต่แล้วนะ
พี่เจมาทางนี้ก่อนพี่เจมได้ไปทีเดียวนี่
ลืม
ลืม
ก็ฟาดนี่เดี๋ยว
ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคโยนสิ่งที่ลง เอาแม่ให้ตา
ล้มนะลูกอย่าล้มนะลูก
นี่เราก็เน้นลงทำมันเป็น
ไม่เป็นหม้อน้ำมุตายเนาะนะคะ มาด้านนี้มาด้านนี้ เดี๋ยวล้ม
นี่ไงที่โกยขยะอยู่นี่
เข้าไป เข้าไปอย่าล้มอย่าล้มนะ
อะไรบู
สองอัน
ละ
สวัสดีค่ะพี่ซูนะคะ
ดูมา นี่ก็ขยะ
อันนี้ก็ขยะ เจตะกร้าหนู
นี่ตะกร้าเด็กหัว
ตะกร้าเด็กขอเขายังมาผมหนูคือ
แล้วนี่ไง
มานั่งไปหี นั่งไปนั่งหี
นี่ครับหญ้าพันธุ์ฝรั่งครับสีทองครับ
โอ้ยมันกำลังขึ้นนะนั่นน่ะเห็นบ่
มันติดแล้วนะครับ
มันติดแล้วมันติดแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็จะเป็นสีเขียว
หญ้าฝรั่ง
หญ้าฝรั่ง ฝาจุกนมเด็กลูกใครวะเนี่ยฝาจุกนมเนี่ย นั่นน่ะ
ฝาปิดฝาปิด
ฝาปิดขวดนมเนี่ยเอาไหมมุตา เนี่ยทิ้งไปทั่วเลยเอาไหมฝาปิดขวดนมเนี่ย
เอามากินคนของแม่โมก่อน
คง ของลูกค่อยมั้งค่อยมีลูกไหมเนี่ย
ครับนะคะ ที่ไหนที่นั่นน้องตาเนี่ย เราจะสั่งต้นค่ะซากุระเนาะเรียบร้อยค่ะมันคือแค่โครงสร้าง
เราจะสั่งต้นซากุระนะคะ FC มาจาก อาจารย์ศิลปะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ FC นะ
กว่าจะได้ค่ะต้องยืนเนี่ย
โอ้ยกว่าจะได้อาจารย์คนนี้มาทำนะ FC เนาะ นู่นน่ะอาทิตย์หนึ่ง ร้านเปิดแล้วจะเสร็จบ่เนี่ย ออกไปดูโฆษณาให้ก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่มาสมบัตินะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
นะคะตอนนี้อาทิตย์หนึ่งทำทีเนาะพี่เนาะ
ได้
ได้ไม่ลกเนาะอันนี้ปล่อย2 เดือนค่ะ FC มันไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาครับ
กันไกลอยู่ไหนพี่นัท
อยู่ในนั้นแหละ
ไม่มี
มีสิ ไม่มีก็อยู่ในชั้นขาวน่ะ
ฝากตัวมือที่นี้ครับ
อันนี้
ใช้แล้วไม่เก็บ
ไม่ล่างไม่ใส่ล่างเล่าเลยนะ
พอดีไปขยะ
ตะกร้าเขียวไม่มีบ่
ไม่มี
ในรังนั้นน่ะไม่มีบ่
ทางไหน
รังเขียวตะกร้าเขียวนั่นแหละ
ไม่มี
ดูก่อน
ดูแล้ว
แล้วใครเอาไปไหนอีกอะ
ตัวมีมาเรียนไปดูให้
กดให้ทุกไลค์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ทุกไลค์นะครับ นี่ ต้นอะไรพี่เพชรไม่รู้เนี่ยน่ะ เราไม่ใช่ปัญหา
อืม จ้า
งานมันไม่มี
มันไม่มีบ่แล้วมันไปใส่แล้ววะ
มาปิดปิดปิดลูก
ตะกร้าข้างบนละมีบ่ ชั้นน่ะ
ราคาหันก็ได้หน่อยๆกว่า
ไม่มี
ดูก่อนในชั้นน่ะน่ะ
ดูแล้ว
ถามพี่เพชรดิ เอากรรไกรค่อยวีออสอยู่กับอีออสอีออสใช้กรรไกรอยู่
ย้อนครับ
อีออสอีออสอีออสใช้กรรไกรอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวครับเราต้องรีบกว่าครับก่อนที่มันจะหล่นมาอีกครับ เราต้องรีบครับ
<laughs>
ก่อนที่มันจะร่วงมาอีกครับ
อันนี้ไปด้วยพี่เหี่ยว
ครับ
ไปด้วยไปด้วย
นั่นแหละ
มีบ่ เดี๋ยวคอยดูให้ดิ
เราต้อง รีบกว่าครับก่อนที่มันจะร่วงมาอีกครับ
ก่อนที่มันจะล่วงมาอีกนะครับ มันไม่ใช่ปัญหา ใช้กรรไกรไปอีกแล้วครับ
มันไม่ใช่ปัญหา
กรรไกรหาย เปิดร้านวันที่9ค่ะนะครับพี่นัทเปิดร้านวันที่9นะคะ เปิดร้านวัน มันไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาที่หาใจไม่เจอ
เพราะว่ามันหาไม่เจอ ใครขโมยกรรไกร
เอาใจไปจัดอะไร เอาใจไปจัดใจเหรอย้อน
ตามไหนเนี่ย
อันนี้ได้ไหมอะ
ได้
ตาตา
แต่เก็บนะเนี่ยแพง
ฮะ
มันจะมันหมดคงไหมล่ะ
อ่า
เอามาตัดใบไม้นี่นะ
เออ ตัดแค่ใบไม้ใช่ไหม
อ๋อนะคะ
เออพี่ไปตัดอะไรอ่ะ
ครับ
ค่ะนะคะ
นะ
ฮะ
คุณผิดนะคะ
ตัดผม
เอามันก็จะไม่เข้าสิ
ครับแล้ว เราจะจืดเข้า
ซอยปลายผม โอ๊ย
เวลา
ฮะ
นี่เราหากันไกลนี่เอา
มุกตาจะไปกวนพี่ป้านัท
มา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 นี่มานี่มา
เอาเลยเอาที่เขาสบายใจ
เดี๋ยวไปจับดูกันนะ
เออ
เอานกมาใส่นี่เนาะจากกันเนาะ
เดี๋ยวสปอนจะใช้ ไม่ยากหรอก
เอาบ่ ตาช่วยหากรรไกรหน่อยสิ เจอไหมกรรไกรอะ
ไม่เป็นอย่างมันจะปักคำให้
เตอร์นะคะแล้วเป็นไงนี่
ไม่มืดไม่กลับ ไหนป้าดูสิ พ่อเจอไหมถอยที่ ไหนป้าดิ
มาไปที่บ่
เจอไหม
ไหนอ่ะ
มันมีบ่ไม่ใช่
ตอนนี้หาไกลนะ FC นะคะทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ต้องบอกไหม
หาไกลมาตัดกิ่งใบไม้เหรอ เพราะเราจะใช้นะ
โอ้ยใช้แล้วก็บ่เก็บกันเนาะกรรไกรเนี่ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวป้าดูนี่มีไหม
หลบหลบหลบป้านัทก่อนลูกให้ป้านัทหาก่อน
ไม่มี นี่ไม่มี
เอาพี่นัทกินเลยนะ
ฮะ
ละดาวจะไม่ถึงอ่ะ
เออก็เอาเท่านี้ละ
เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อมาใส่ใหม่
เอา
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้วแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย
อ๋อ มันคือศิลปะ โอ้ยกรรไกรเหีย เดี๋ยวหากรรไกรก่อน ว้าว
พอ
โล่ง
เดี๋ยวเอาไปอย่าไปเอาเยอะ
เอาลงหลุมก่อน
เฮ้ย เห็นกรรไกรไหมน่ะ อยู่ข้างบนน่ะ เห็นไหม
ไปเอาไป
พี่เอาที่บ้านมีกรรไกรปะ
นี่แต่ไม่รู้ที่ไหนด้ามแดง
เหรอ
ที่คอกวัว
คอกวัว แล้วจะไปหากรรไกรตรงไหนแล้วเนี่ย
พี่เคยใส่สีด้านสีฟ้าไปใส่
เออ ด้ามสีฟ้าๆน่ะดิ หากรรไกรยอดไม่เห็นกรรไกรเลยบ่เอามีดตัดไม่ได้บ่ดีเดมีดตัดได้ไหม
ไม่มันจะแต่งใบมันไหมตัดออกเก็บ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 เห็นไหม
เอากรรไกรอันนั้นเลยปะเดี๋ยวค่อยไปรับเอง
อ่ะ
ไปอันนั้นแหละ
เอาตัวนั้นก็ตัวนั้น
ไม่รู้หาไม่เจอแล้วตอนนี้เรากำลังจะทำต้นไม้กันนะคะ FC กรรไกรกรรไกรประกาศประกาศกรรไกรอยู่ไสเอาประกาศประกาศกรรไกรอยู่ไหน เออ ต้นนั้นรอดแล้วเราจะมานั่งดูดีเดย์ทำต้นไม้กันนะคะ FC เนาะโอ้ย บ้านเกลี้ยงแล้วเนาะ
โอ้ยโอ้ย
เยอรมันนะคะเอาขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะขอบคุณค่ะพี่หมูหวานนะคะขอบคุณค่ะคุณ SBN นะคะ
คุณอนุชรนะคะ พี่เบียร์ถึงต้องงอนแล้วครับกำลังไปตลาดเก่าโดยอะไรนะฮะ
ต้นไม้อะไร
อะไรคุณอรุชานะครับ พี่เบียร์ถึงต้องงอนแล้วครับกำลังไปตลาดเก่า อะไรถึงต้องงอนบ่เข้าใจนะคะบ่เข้าใจความหมายนะคะเนาะไปหาเดี๋ยวเหมือนป้าแว่นตามาที่หนึ่งเพิ่งเจออยู่แถวข้างต้นไม้ <laughs> เออ
เจ้าของบ้านอนุญาตกระจัดตัว
ไม่ใช่ไม่เข้าใจความหมายของคุณอโรชานะคะ
ก่อนตัดผมเนาะโอ้เออสีเหลืองเนาะ
พื้น
มันคือศิลปะ อ๋อ เต่างอย โอ้ย พิมพ์ให้หนูเข้าใจเจอแล้วค่ะกรรไกรเอากรรไกรตัดผม อ๋อ ถึงตลาดเต่างอย พูดถึงถ้าหนูงงนะคะ FC นะ เอาสร้างงงนะคะ
ต้น อ่ะลงไปได้ยินปะ เห็นว่า ซอยทำมา
โทรหาก็บ่รับอีหยังล่ะ นั่งอยู่เนี่ย เป็นหยังล่ะบ่รับ มีหยังว่ามา เอาเนื้อ เอาใบโหระพา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรที่มันนะเอาขนมหวาน เอาขนมครก
กิ่งเนาะนะคะ
เอาขนม
เอาใบออกไม่เลยเนาะ
เนาะ
สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ยินบ่ เอาขนม บ่ตัดใบมันออกบ่
ไม่ต้อง
อะไรมันจะร่วงบ่
เดี๋ยวก็แต่งเอามันร่วงเองพี่นัท
เพราะมันคือศิลปะ
ให้เหมือนมันไปธรรมชาติเลยนะพี่
ใช่
เนี่ย
นัดไม่มีโฆษณา
เพื่อไม่ให้เป็นธรรมชาตินะคะ
เค ใครเข้ามามีโฆษณาไหมคะ แจ้งหน่อยนะคะ แจ้งหน่อยมีโฆษณาไหม มุกเอ้ยเอาโทรศัพท์ให้ป้านัทเร็วอยู่บนแคร่นะคะ
มันไม่ใช่แตกเลยพี่
ฮะ ไม่มีไม่มีนะคะ พี่มาสมบัติไม่มีบ่เดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่มีจ้ะไม่มีเลยบ่มี
ทำไปเร็ว
อีหยังไม่เจอไม่มี
โอ้ยหย่อนค่ะ
เดี๋ยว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 
เอ้ย
ไม่มีหนูต้องลง
แล่นหัวซักหัวความมาเลยค่ะตอนนี้ในป่านะคะ
มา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  โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับหมวกไปไหนอ่ะ หมวกจะเอาไปใส่ล่ะบ่ใส่
เอาเก็บไว้กระเป๋าแล้วพรุ่งอันการขากลับค่อยใส่เพื่อนบอก
อ๋อ เออเบียร์ซื้อข้าวเหนียวมาด้วยเด้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่มี ข้าวเหนียวเด้อ
เอาลวดมัดบอกเลย
ซื้อข้าวเหนียวมาเด้อ
ใช้ลวดก่อน ต้องคาดก่อนเลย
ไม่อยากมันล่มนะมันขึ้นลมพัด
เออ
มันมีขาน
เอาก็ต้องเอาลักแหละ
เออเสียวล้างมาปาก
เอาลักมาปัก
มาดูก่อนนะไม่มีโฆษณา เหมือนบอกคืน ไม่มีจริงๆเหรอ ไม่มีหนูต้องลงไลฟ์ก่อนเนาะ
โอเคนะคะเรามาลุ้นกันค่ะ
โอเคค่ะนะคะเนาะ
นี่ค่ะ
อ๋อเขาติดมาอย่างนั้นนะคะเขาติดมาอย่างนั้นนะคะสิ
แล้วก็ นะคะ ลงดูเป็นศิลปะ
มันบอกโคตรมัน เจ้าขึ้นว่ามีโฆษณาจากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนโดยแต่ก็ไม่มี
ย่างเลยนะคะเลยค่ะ แล้วถ้ามีใบนะคะเดี๋ยวจะให้เลือกนะคะใบมัน
อ่ะงั้นหนูลงไลฟ์ก่อนนะคะงั้นหนูลงไลฟ์ก่อนเนาะ
นะคะ
นะคะงั้นลงไลฟ์ขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะ
เอาไว้ให้พ่อลูกให้พ่อ
นะคะพี่นัทลงไลฟ์ก่อนเนาะ ลงขึ้นใหม่นะคะ
คุณทองใบสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้า
โอเคนะคะเดี๋ยวหนูลงก่อนนะคะลงขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะเนาะ
ใช่ สลับกัน
อันนี้เราเอาแบบใส่แบบนี้